ออก06แม่นบ่
ค่ะ
9กับ0ออก02 9กับ0ออก07 8กับ9ออก08อ่ะเอฟซีแอดมินมหาเฮง อ่ะทั้งเกียบเด้อทั้งพอออก FC พากันตั้งใจรับพรผู้มีโชคมีชัยหรือผู้บ่มีโชคมีชัยก็รับตั้งใจรับพรนำกัน ทั้งน้ำทั้ง ของกินน้ำใส่น้ำสอย ขอให้พากันมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนากิจการงานใดก็ให้ ประสบความสำเร็จ จงบังเกิดแก่เร็ววัน ดิษสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลั
สาธุ
ง
สาธุสาธุครับผม
สาธุสาธุ
จะเลื่อนจินจะเลื่อนถ้ำเอา ต่อเลยบ่
ครับผม
มหาเฮง
ครับผม มื้อนี้
บ่ไต่เต้นกันฟังเสียงบ่ชัด ต้องได้เดินทางมาสกัดเองเลยแม่นบ่
อืม
สกัด
<laughs> มาตามต่อนะครับเนาะ
เออ
แนวทางอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะ เลขตาล่างพี่น้อง
โอ้ย
เขาอยู่บ่
แล้วมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
มีผู้หมานอยู่ตัว
อืม
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเลขตาล่างเนาะ
ก็ดีอยู่ดอกเพิ่นก็โทรมาอยู่ทั้งช่องมหาเฮง ทั้งช่องเจี๊ยบ ชื่อหยังแหน่บูว่าซั่นจำบ่ได้จำบ่ได้ว่าซั่นผู้หญิงนะซั่นไผแน่น้อไล่ไปสู่ช่องสู่ช่องบ่ยอันผู้ใหญ่ๆแหมเว้าโทษขอโทษเด้อผู้ใหญ่ๆหัวละล้านแหมซั่นน่ะโอ้ยก็เจี๊ยบซั่นแล้วซั่นน่ะว่าเจี๊ยบมหาเฮงซั่นแหล้วกัน
ครับผมบ่เป็นหยังกะ อืม ครับ
เออ
ซั่นว่าจังซี่นะ
ผม
ค่ะ
เจี๊ยบมหาเฮงซั่นแหล้วซั่นเนาะแม่นๆๆว่าซั่นโทรมาแต่
ครับผม
อืม
เมืองนอกอย่าง
โอ
อ
มั้นโทรมาแต่
ืม
FC วงนอกคุณบ่ปู่
เมืองนอก จักเพิ่นว่าอยู่เมืองนอกว่าซั่น
เอา กะไปมีโชคมีลาภกะตามเบอร์โทรเนาะ
แม่น
ก็ตามเบอร์โทร
ตาม
เอาบ่โทร
ลงไปน่ะ
เบอร์โทรนำอาจารย์นั่นแหละเนาะ
เพิ่นอยากมาอยู่ดิเจ็บบอกให้โทรหาอาจารย์ เพราะว่าถ้าช่องสิมาก็คือสิยากกันอยู่
คนก็อยากโทรถามทางหลายอยู่
แม่น แม่นแม่น
เอาก็
อยากมาเนาะ
หาอาจารย์
โทรหาเพิ่นรวดสะดอก
นี่ละ อันตาราง
เอออันเก่าเลยเนาะครับเนาะ
ก็ อันใดบ่มักก็ตัดทิ้งเห็นบ่ออก
อื ม
นี่ครับนี่ก็สิว่าที่มาทั้งบนทั้งล่างนี่แหละ
อื ม
งวดที่ผ่านมาได้อพี่น้องเด้อ นี่ละเนาะ ตารางเห็นคักๆพี่น้องเนาะ
ใส่ดุลพินิจเพิ่นเอา
อืม
อันตัวนี้ก็สิว่าบ่มานำกันเนาะอัน 0กับ7นี่ก็สิฆ่าทิ่มเพิ่นว่าเซียนใหญ่อุดรมา
ค่ะ โอ้
ครับผม
ปู7กับ0ไม่มาคู่กันบ่มามันก็ติดแค่6ไอ้06 05เท่านั้นแล้วบนซะแล้วว่า
อื ม
บัดเลขออกมาปาดโธ่เซียนใหญ่ดับปูสายเขมรแล้วดัง
อื
ก็ได้เหตุผลที่มาก็ได้ไปตามที่จริงปู่สิปล่อยเลข
ม
ค่ะ
ที่ปล่อยนี่0เนี่ยคือฟันบนอยู่แล้วแม่นบ่9กับ0มาตัวฟัน0 เม็ดเดียวแม่นบ่
ค่ะ
ครับผม
ก็สิรูดไปแล้วก็ในหลักเฮาก็มี03แม่นบ่03 06 07แต่หารก็จะเป็นตัวรองไว้นะ
ครับผม
ก็คือมันผ่านไปแล้วก็คืออยู่ในนี้
อ่า
ที่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่ามื้อนั้นก็ เอาโอ้เนี่ยมันหลายอย่างเนาะอันใดก็ได้ ก็เลขก็เคยบอกตอนนี้ เลขคำเนี่ยตอนเลขคำนวณเฮาเนาะ
ครับผม
ปู่ก็เคยบอกว่านี่1 1 2 3เป็นหลักหน่วยล่างแม่นบ่ เห็นบ่
อืม
1 2 3คือหลักหน่วยล่างมาอีหลี92แม่นบ่
อืม
เนี่ย1 2 3เป็นหลักหน่วยล่างบัดนี้ <coughs> ออกจากหลักหน่วยล่าง ปู่เคยบอกว่านี่เห็นบ่890 8901คือหลัก10บนและล่าง ผลสุดท้ายมา07บนติด
อืม
เลข ติด0แม่นบ่92ก็ติด92แม่นบ่
ครับผม
นะ มาเลยยาวอาลาด
อื
เห็นบ่
ม
คือหลัก10มันมานี่ผิดแค่3งวดนี่ล่ะจุ่มขาดำๆนี่อย่าไปเอามันผ่านแล้ว
โอ้
ครับผมโอ้มันผ่านไปแล้ว
งวดนี้เฮาก็ระวัง หลัก10บนและล่างมี0มี1มี2มี3 10 10 10เด้อ
หลักสิบเนาะค่ะเนาะ
หลัก10บนล่างมี0มี1มี2มี3
หลักสิบบนล่าง
อาจสิมา
มี 10มี2มี3คันมันมาได้
ครับผม
คืองวดก่อนนั่นเคยบอกว่าหลักหน่วยบนล่างเอ้ยหลักหน่วยล่างมี1มี2มี3แม่นบ่
ครับ
หลัก10มี8มี9มี0มี1แม่นบ่
ครับผม
เอาหลัก10 มาจับใส่กัน ติด92
อื
อืม
แม่นบ่
ม
งวดนี้0 1 2 3เอามาจับใส่890
อืม
หลักหน่วยล่าง890กาสิมาได้เทิงบนเทิงล่างเฮาก็การันตีบ่ได้ มันก็เป็นแค่ปลายปากกาเฮาเนาะแม่นบ่
ครับผม อืม
เฮาก็สรุปเบิ่งเอา นี่ล่ะก็คือสรุปไว้ บัดนี้เห็นบ่เลขที่ปู่ว่าปู่สายเขมรว่าบ่มานำกันแม่นบ่
<chuckles>
เลขภายในช่องตารางสี่เหลี่ยมแม่นบ่
ครับผม
7834เห็นบ่7834ไม่มาด้วยกันแม่นบ่
ค่ะ
78บ่มานำกัน74บ่มานำกัน73บ่มานำกันแม่นบ่
อ๋ออยู่ช่องนี้บ่ค่ะที่ว่าบ่มานำกัน
นี่แม่น
<chuckles>
แล้วก็3 37 38 34บ่มานำกันแม่นบ่ น่ะ งวดนี้นี่ มหาเฮง
ครับ
บ้านเลขที่หยังก่อ
ได้มื้อวาน
378
7783
783เลยค่ะ
783 ครับ
ในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี่เด้อ 8 9 4 5ไม่มาด้วยกันภายในตารางสี่เหลี่ยมนี้4ตัวนี้จะไม่มาด้วยกัน
อื
เนี่ย
ม
คือมันเป็นได้แค่เลขหลักเลขหลักเฮาก็คืองวดก่อนก็ติด7 8 3 4เห็นบ่
ครับ
ติดหลักคือ0คือ70นี่ตัวที่จับใส่คือ9กับ0มันบ่เนี่ย จับใส่คือ9กับ0คือเอาเลข4ตัวนี้มาประกบคู่ใส่งวดนี้8
อืม
9 4 5เอามาประกบใส่กับ0 1 6 7ประกบคู่เลย
อืม
นี่ บ้านเลขที่
<laughs>
783
<laughs> ภายในช่องตารางสี่เหลี่ยม
สีมาปะค่ะดู
เออ
ดูไปด้วยค่ะมือว่านเพิ่งรับมาค่ะ
2
เออ
2 3 7 8ไม่มาด้วยกัน
อ่า
นั่น
เออ
อาจารย์สี่ใส่เมืองคักเลยเด้อพี่น้อง FC พิจารณาเอาเด้อ
เออ
นั่นน่ะ
เออ
ไปรับมาเมื่อวานนี้ค่ะ 783
ไปรับมาอยู่
สดสดร้อนร้อนๆเลยพี่น้องเด้อ
กะ เอาแต่มหาเฮงห
เออ ว่าสิมังคือสามตัวเลยแหละพี่น้องเอ้ย
รือว่ามันสิหลุดล็อก กะเอา
อ่า
แน่นอนบ่ได้
<laughs>
ค่า FC แอดมินพวกไม่บอกเฮาบ้านเลขที่มหาเฮงเด้ออีหยังก่อนล่ะ
อืม เออ
783
เออ
783 บ้านเลขที่มหาเฮงจัด
เออ
ไปเอาวันที่ 17ค่ะ
ไป
ไปเอาวันที่17
แต่ของปู่สายเขมรแต่ว่ากะภายในช่องสี่เหลี่ยมบ่มานำกันเนาะ
อื
อืมสุด
ม
แต่ว่าปู่ก็ยอมรับว่าปู่ตัดอยู่นึงแต่ว่าไปในช่องไอ้นี่เฮาบัดบ่หลุด
อืมค่ะ
ปู่มาตัดถิ่มบ่ว่าเซียนใหญ่อุดรเพิ่นมา7กับ0มาด้วยกันปู่ก็เลยตัดถิ่ม
ครับผม อื
มันก็ได้ดับปู่แต่ว่าในตารางเฮามันบัดถูกเบิดบัดนี้น่ะ
ม มันมีอีหลีครับผมเนาะ
แม่นค่ะนี่ 92
อ่า
ปู่ เห็นวงกลมแต่03
ค่ะ
อ่า
00กับ3 7กับ6 9กับ 2ทำไมไม่วงปู่ซื้อได้ไหมซื้อได้ซื้อเลยขอภายในตารางสี่เหลี่ยมนี้ถูกทั้งบนทั้งล่างปู่เคยบอกบ่
อ่า เออแมน เออ ครับผม
เคยบอกให้แล้ว
อืม
ถูกทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็บ่มานำกันเด้ออย่าพากันไปซื้อมันคือมักซื้อก็ซื้อ
<laughs>
<laughs> มหาเฮงมักกะจัดไป
เออ
นี่เป็นอย่างที่ว่าเลขวิ่งของเฮาน่ะมันมาหลายๆงวดมันจังค่อยบ่พลาด
อื
ค่ะ
ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18งวดนี่ตัดไว้ 18ไม่เคยพลาด
18งวดซ้อน ค่ะ
7กับ8เนาะเลขวิ่งเด้อนี่ตุ้มเป็นติ๊กสีอันสมๆไว้เด้อ
โอ้อันนี้เป็นไม้ถึงว่าเลขตัวเดียว
เลข2ตัว2ตัวมา1ตัว
อ๋อ
นี่2ตัวมา1ตัวเด้อเลขติ๊กตัวสีส้มไว้นี่อันตัวสีชมพูนี่คือมันออกเดี๋ยวสิ
ครับผม
อ๋อ
คำนวณเบิ่งว่า
โอ้
7กับ8นี่7กับ8มา1ตัวมันบ่
ค่ะ
บาดนี้มันมาทั้งบุญทั้งดัง7ติด7 1มันบ่ เลขวิ่งคือ7กับ8ติด7 1 8 2ล่างมันบ่ บัดนี้7กับ8อีกงวดต่อมา7 2บน3 8ล่างมันบ่ติด7กับ8 4กับ5มา1ตัวมา9 5 7กับ8มา5
ค่ะ
มา5 7เห็นบ่
ครับ
7กับ8มา5 8กับ8 2ข้างบนอีกเห็นบ่
อืม
7กับ8มา8 3ล่างแม่นบ่
ค่ะ
7กับ8มา3 8ล่างแม่นบ่4กับ5มา 59 59 บน
ครับ
ต่อมาเรื่อยๆ 7 กับ 8 ออก 08 4 กับ 5 ติด 57 4 กับ 5 ติด 05 9 กับ 0 ติด 03 มาแล้วเด้ 0 บัดเนี่ย
ศูนย์มาแล้ว ศูนย์เลย
มา 0 มาแล้วเด้อ 9 กับ 0 ติด 03 9 กับ 0 ติด 10 9 กับ 0 ติด 19 4 กับ 5 4 กับ 5 ติด 42 9 กับ 0 ออก 06 แม่นบ่
ค่ะ
9 กับ 0 ออก 02 9 กับ 0 ออก 07 8 กับ 9 ออก 08 บ่
โอ้ มันทันมื้อคืนนี่เด้
โอ้
ที่มา
เอ้า ศูนย์แล่นแล่นน่ะเด้ ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เด่นดีแล้ว
ศูนย์แล่นน่ะเด้ 8 กับ 9 อย่าถิ่ม เลขวิ่งสายแล่นสายวิ่งสายเมื่อย 8 กับ 9 มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แล่นเลย บนล่างอย่าถิ่มเลขซุมนี้ ถ้าเลขติด 8 กับ 9 ก็คือ 0 1 2 3 จับใส่
ครับผม
0 1 2 3 เอามาใส่ 8 กับ 9 เนาะค่ะเนาะ
แม่น เอามาใส่ 8 กับ 9
เข้าใจแล้ว
ตามนั้น
อาจจะเป็น 18 แบบนี้แม่นบ่ค่ะ
18 คู่